มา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 พี่น้องมื้อนี้ เอา เจ้าว่าหยังพี่ แกงเส้นใส่ตีนไก่แบบอวบๆเลยพี่น้องเอ้ยสูตรอุดรบ้านเฮาคือเก่าอะล่ะเนาะเอา ใส่พริกใส่เครื่องละ เหลือแต่มักนาวนี่แหละ เพิ่มความเปรี้ยวพี่น้องเอ้ย อืมน้ำลายแตก <laughs> หิวข้าวมาพ้อกันยามเที่ยงมื้อนี้อ่ะบ่เว้าหลายใหญ่ห้างละโคเล่จักหน่อยก่อนแล้วก็สิกินเลยมันหิว พี่ มีทั้งโครงไก่ทั้งตีนเนาะมื้อนี้โอ้ โอ้ อะ ซิมเบิ่งจักหน่อย อืมได้การพี่น้องเอ้ย ฮะ บ่เว้าหลายใหญ่ห้างละค่อยหิวแล้ว เออ เอาตีนก่อนละเอาตีนก่อนละ อืม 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 มันมันไปเลยนุ่มๆละลายในปากเปื่อยครับ อืม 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 เส้น อืม สุดเท่านั้นพี่น้องเอ้ย ไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินโลด <laughs> บ่แซ่บไปไปหาหมอ อืม อืม ขาดแต่กะปิคุยของพริกเนาะพี่หมึกพริกอะ รสจัดเลยเบิ่งหน่วยรสเห็นเขียวๆแบบนี้เผ็ดตายบ่เอาเรื่อง มาพี่น้องเอ้ย มันนะตีนอวบๆเนี่ยอืม น้อง อืม อืมฮ้อนๆปรุงมาฮ้อนๆใหม่ๆ อืม อืมครับ นี่ผักสมุนไพรล้วนๆแก้ท้องอืดท้องเฟ้อ โหระพา อืม หมูน้ำก่อน โอ้ยบอกเลยสุดยอดพี่น้องเอ้ย อืม เอาพี่น้องเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน หาแนวมาอยู่มากินไผเลื่อนมาพอแล้วกินไปพร้อมๆกันนี่ละเจริญอาหารเนาะพี่น้อง อ๋อ ขออนุญาตแหนตีนก่อนมันสิบ่สุภาพเอาพ้อกันส่ำนี้ก่อนพี่น้องครับสวัสดีครับ